สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nan banna meang phetch จ้า วันนี้วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้า การขุนวัวเก่งไม่ได้แปลว่า ขุนวัวเยอะใส่อาหารเยอะนะ ไม่ได้แปลแบบนั้นนะ แปลว่า วัวเราวัวเรา เออสภาพแบบไหน ก่อนจะขุน ใส่อาหารอย่าใส่เยอะนะ ไม่งั้นมันจะถ่ายท้อง ตัวนั้นน่ะถ่ายท้อง เกือบจะแย่เลยนั่นน่ะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวขาวขาวยาวนั่นน่ะ ถ่ายท้อง กินแทบไม่ได้เลยนะ วันที่มาทำยาเลยมันตรงกับวันที่ทำยา เลยมันก็แย่เลย คือไม่สบายอยู่ไง คือแบบกินอาหารเข้าไปเยอะ เกือบตายแน่เนี่ย นอนอยู่อย่างนั้นแหละไม่ ไม่ค่อยกินอาหารกินแต่เล็กน้อยแบบนั้นแหละ ต้องดูวัวด้วยว่าวัวเรา มันยังไม่เคยกินนะ ต้องให้ กินให้น้อยที่สุดแหละ เรื่องอาหารนะ เวลาเราจะหัดให้มันกิน ต้องกิน ให้น้อยที่สุด กินทุกวันให้น้อยๆ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้งดอาหารนะ งดอาหารข้นน่ะ ที่ว่ามีพวก เอ่อ ข้าวโพด ถั่ว น้ำมันต่างๆอ่ะแหละ งดอยู่นะ เพราะว่ามันถ่ายท้องมากเลย บางทีเรา มือเราเนี่ยใส่บางๆก็จริง แต่เราใส่หลายรอบแบบเนี้ย มันก็มากนะ สำหรับวัวที่ไม่เคย ท้องมันไม่เคยไง กระเพาะลำไส้มันไม่เคย แล้วมันทำให้เกิดอาการถ่าย และเราใส่ เลี้ยงรวมแบบเนี้ย มัน บางตัวกินน้อย บางตัวกินมาก บางตัวมันชนะ มัน มันก็กินมากเกิน แล้วมันก็เจ็บได้ เจ็บป่วยถ่ายท้อง รู้สึกว่ามันทายทุกตัวนะ ดูที่ก้นมันน่ะ มันจะมีน้ำเปอะๆแห้งๆอยู่นะ แต่ ตัวขาว เข่ายาวนั่นน่ะ สองตัวนั่นน่ะ ถ่ายมากที่สุด ถ่ายโจ๊กๆแล้วแต่ยังดีที่กินได้ตัวนี้ เนี่ย เมื่อเช้าเห็นตัวเนี้ย ถ่ายมากแล้วแต่เขากินได้นะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนู่น ตัวนี่ตัวนี้ ตัวนี้จะกินได้น้อยเห็นไหม คือเขาเริ่มถ่ายก่อนน่ะ ตัวเนี้ย เราก็มาทำยาวันนั้นน่ะ เลยมันเจ็บมันน่ะ อีตัวนี้ตั้งชื่อว่าอีแกบ มันเป็นเหมือนแกบนะ สีมันแกบ ตัวผอมมันแกบเลย <laughs> นี่ตัวนี้ไม่ได้ทายนะเนี่ยแข็งแรงดีอยู่ ทั้งหมดก็มีสิบห้าตัวนะ อ้าวหยุดกินแล้วเห็นไหม กินได้นิดเดียวแหละตัวนั้นนะเป็นไรไม่รู้อะ เป็นป่วยข้างในไม่สบาย อ่ะ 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 กินมากๆเลย เคี่ยวไปเรื่อยๆ เออ สู้ๆ สู้ๆนะ สู้ๆ บอกวัวว่าให้สู้ๆ นะ จะเป็นอะไรไปนะ อยู่ด้วยกันก่อน สู้ๆนะ เออ เคี้ยวเขา เคี้ยวเขา